ไข่เยี่ยวม้าสีทอง โอ้โห เอาไปทำอะไรกินดีนะ นี่ดีกว่าผัดวุ้นเส้นกระเพรากรอบ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ แต่ที่พิเศษคือไข่เยี่ยวม้า เขาบอกยี่ห้อนี้อร่อยมากวันก่อนแม่บ้านไปแมคโครมาพอดี จัดมาเลยหนึ่งแพ็คสีนี้แบบว่าเหลืองทองสวยมากและข้างในเยิ้มๆฉ่ำๆเลยฮะ และกะเพราไข่เยี่ยวม้าที่แท้ทรูต้องเอาไข่เยี่ยวม้าไปทอดด้วย บางร้านแค่แกะเปลือกแล้วก็ไปผัดกะเพราเลย โอ้โห รับบ่ได้ แล้วก็จัดการทอดใบกะเพราให้เรียบร้อยนะฮะ พริกขี้หนูพริกแห้งกระเทียมเอามาตำให้แหลกเลย แล้วก็นำไปผัดให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไป ปรุงด้วยน้ำปลาซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยรสดีน้ำตาล ใส่วุ้นเส้นลงไปผัดครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟ ว้าว น่ากินมาก อร่อยแบบแปลกๆ กินกับกะเพรากรอบยิ่งอร่อยเลย อืม นี่ฮะ ไข่เยี่ยวม้าสีทอง น่าอร่อย กลิ่นมันไม่ค่อยแรง
อืมไข่แดงอร่อยมาก